มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ปีเถาะนะครับ วันนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรจะได้ไพ่อะไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์นะครับ คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์ม กดไลค์ กดหัวใจ แชร์คลิปนี้ออกไปเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทาน คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ เพื่อเปลี่ยนพลังงานชีวิตของตัวคุณเองให้ดีขึ้น ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ สีมงคลนะครับ เสริมโชคลาภในวันนี้จะเป็นสีแดง สีที่อุปถัมภ์นะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าและสี เขียว สีที่ห้ามใช้ในวันนี้จะเป็นสีม่วงและสีดำนะครับผม เลขนำโชคประจำวันนี้ก็จะมีเลขห้า เลขหก เลขสี่ เลขหนึ่ง เลขสาม และเลขสองนะครับผม ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจ คนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิดนะครับ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ ใครดูจนจบขอให้สมพรสมความมุ่งมั่นปรารถนา แต่ถ้าใครที่เพิ่งมาชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยกันละกันนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ อาจารย์จะเริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ว้าว ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับ Queen of Pentacles วันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่างานดีครับนะ จะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง การเงินในวันนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่จะมอบหมายสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะ สุขภาพนะครับ ก็ดูเหนื่อยหน่อยให้ระวังปัญหาในเรื่องของการทำงานหนักเกินไป ความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่สนหรือยังไม่แคร์ที่ใครจะเข้ามาในชีวิตนะครับ คนที่มีคู่นะครับ บางครั้งคุณก็ทุ่มเททุกอย่างนะครับทำงานเพื่อครอบครัวแต่ว่าตัวคุณเองไม่ค่อยได้หันกลับมาดูแลครอบครัวสักเท่าไหร่นะครับ ต้องกลับมาดูแลกันบ้างเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้บูชาองค์พระพิฆเนศด้วยนมสดและดอกบัวสีชมพูไหว้พระแม่ลักษมีนะครับ จะได้สมหวังดั่งใจปรารถนา ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ ได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้นก็ถือว่านะครับ ปรับตัวในทางที่ดีขึ้นนะครับ โครงการอะไรที่คุณทำเอาไว้วันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆไว้ก่อนนะนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับ ในวันนี้ปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าการคาดหวังรายได้ที่จะเข้ามาก็ยังไม่มีนะครับผม สุขภาพนะฮะ วันนี้ดูเหนื่อยกับความคิดความเครียดเนาะ ความรักคนโสดยังไม่สมหวังรักใครชอบใครนะครับ ต้องกล้าพูดกล้าบอกนะครับ คิดอย่างเดียวยังไม่สมหวังนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักของคุณมักจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับ ต้องค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะครับ ความรักถึงจะดีขึ้น วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปาง ขจัดอุปสรรคและนะครับทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลด้วยนะครับก็จะเสริมดวงเสริมชะตาให้ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ โอ้โหได้ไพ่ The Judgment นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรเพราะฉะนั้น นะครับวันนี้ให้ทำบุญนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลบ้าง นะครับก็จะทำให้ปัญหาในหน้าที่การงานที่คุณเจออยู่จะเบาบางลงนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ถ้าการลงทุนมักจะมีความเสี่ยงเสมอนะต้องระมัดระวังหน่อย สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือ โรคเก่าๆที่จะกลับมา ความรักคนโสดนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเรื่องหรือมีความขัดแย้งยังไม่สมหวัง คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักปัญหามักจะ ค่อยๆปรับตัวในทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้คุณสัญญาอะไรกันเอาไว้ก็ต้องทำตามสัญญาจะดีที่สุดนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้หมั่นทำบุญใส่บาตรนะครับอุทิศส่วนกุศลสวดมนต์ไหว้พระให้เยอะๆนะครับแล้วความ รักของคุณและโชคลาภจะมามากขึ้นอย่าลืมไปถวาย นมกับพระพิฆเนศปางประทานพรด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับได้ไพ่ ราชินีดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณจะต้องคิดต้องตัดสินใจต้องใช้ความสามารถของตัวเองบุกสู้และลุยงานของคุณถึงจะดีขึ้นการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ ก็จะมีเงินเข้ามานะครับแต่ว่าเงินนั้นได้มาจาก การที่คุณต้องออกแรงต้องใช้ความสามารถของตัวเองเนาะ นะสุขภาพให้ดูในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าโรคเก่าๆนะครับ ความรักคนโสดนะครับคุณต้องจริงจังและคุณต้องเปิดใจให้ใครเข้ามาบ้างนะครับบางทีคุณก็ปิดใจเนาะเพราะกลัวในเรื่องของความผิดพลาด คนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณอาจจะไม่ค่อยสนใจคนที่คุณรักสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า นะครับบางทีคุณก็เครียดอยากอยู่คนเดียวนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้องค์พระแม่ลักษมีนะครับพุธกลางวันนะพุธกลางคืนนะครับก็ให้ไหว้พระแม่ปารวตีนะครับจะได้ขอโชคขอลาภได้นะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี เดี๋ยวนะครับ เอาเอาสักใบแล้วกันโอเค ได้ไพ่ The Magician นะครับเป็นไพ่แห่งผู้วิเศษเป็นไพ่แห่งวันนี้คุณจะมีโชคลาภทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อคอยช่วยเหลือหรือว่าคุณมีความฉลาดเป็นทุนเดิมเพราะฉะนั้นการงานของคุณนั้นต้องใช้สมองใช้ปัญญาแล้วเชื่อว่าเซนส์จะนำพาความสำเร็จมาให้กับคุณนะครับการเงินก็เช่นกันนะวันนี้จะมีโชคลาภฟลุกๆที่จะเข้ามานะครับขอให้สวดมนต์ไหว้พระสุขภาพนะครับช่วงนี้ให้ดูแลในเรื่องของความดันสูงทานน้ำเยอะๆนะครับ นะแล้วก็ ปรับอุณหภูมิปรับความร้อนในตัวของคุณเองนะครับโดยการฝึกลมหายใจฝึกโยคะจะดีมากนะครับ ความรักคนโสดช่วงนี้ก็ให้ดูนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยนะครับเป็นคนช่างเลือกเนาะแล้วก็นะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์มักจะมีคนมาชอบเยอะคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณนั้นถือว่าแฮปปี้มีความสุขนะครับมักจะได้รับข่าวดีจากแฟนของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรและนะครับไปไหว้องค์พระนารายณ์นะครับนะเพื่อเป็นการเสริมโชคชะตาให้ตัวคุณเองด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ ได้ไพ่ The High Priestess นะฮะเป็นไพ่แห่งความกดดันนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องเครียดมักจะมีเรื่องให้คุณกดดันอยู่เสมอๆนะครับเชื่อว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้นะครับโชคลาภยังไม่มีนะครับการจะใช้จ่ายอะไรให้ระวังนะครับเงินจะขาดมือสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียหรือว่าจะมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ความรักคนโสดนะครับวันนี้ ระวังคนที่จะมีเจ้าของเข้ามาชอบคุณนะครับความรักมักจะมีเรื่องปิดปิดบังบังนะครับคนที่มีคู่ให้ระวังเรื่องปัญหาความรักนะครับเพราะว่าช่วงนี้สภาวะความรักมักจะมีเรื่องกดดันทำให้คุณต้องเครียดต้องคิดเยอะนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระแม่ปารวตีนะครับและพระพิฆเนศเพื่อที่จะเสริมดวงเสริมชะตาให้ คนวันศุกร์นั้นมีโชคลาภมากยิ่งขึ้นนะครับพ้นเคราะห์นะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่ราชินีไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่มปรับตัวในทางที่ดีขึ้นงานมาดีนะครับมักจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาด้วยเนาะนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะการค้าการขายถือว่าเริ่มดีขึ้นสุขภาพครับมาวันนี้แข็งแรงนะครับนะการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นดีขึ้นดีมากๆเลยนะครับ ความรักคนโสดนะครับนะวันนี้คุณจะมีคนเข้ามาชอบเยอะ มีความรักมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นนะครับมักจะเจอทางออกที่ดีนะครับแล้วก็นะมักจะได้อะไรดีๆจากคนที่คุณรักด้วยวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ องค์พระแม่ลักษมีนะครับขอพรให้ความสำเร็จในให้ความรักและการเงินดีขึ้นนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่นะครับช่วยแชร์เป็นธรรมทานนะครับเป็นสะพานบุญและใครที่ชมจนจบขอให้ได้พรตามที่หวังไว้นะครับผม